ตอนที่ 84 นักเรียนปอเนาะพ่อมิ่งตอนที่ 1
เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงที่คุณคิดว่าเป็นเพียงคนข้างหลังในสังคม วันนี้เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ พร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้สู่คุณ ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท่ามกลางความหลากหลาย
ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ โดยในวันนี้มีดิฉันอัศรารัตการัน มาเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้เรายังคงอยู่กับเรื่องราวของชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ชุมชนที่โครงการวิจัยเชิงปฏิบัติการ เสียงจากผู้หญิงในครอบครัวและชุมชนท้องถิ่น ได้เข้าไปศึกษาวิจัย ชุมชนบ้านพ่อมิ่ง อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานีค่ะ คุณผู้ฟังคะ เมื่อตอนที่ผ่านมา เราได้พูดถึงโรงเรียนวัฒนธรรมอิสลามพ่อมิ่ง หรือปอเนาะพ่อมิ่ง ปอเนาะเก่าแก่ อายุเกือบ 50 ปี ที่อยู่คู่กับชุมชนบ้านพ่อมิ่ง ซึ่งเป็นปอเนาะที่ให้นักเรียนพักประจำตลอดระยะเวลาที่เรียน ตามแบบฉบับของปอเนาะที่คงเอกลักษณ์ดั้งเดิมไว้ได้ค่ะ มีนักเรียนทั้งชายหญิงรวม 2,500 กว่าคน มีบาบออิบรอฮีมหะ เป็นผู้รับใบอนุญาต และบริหารปอเนาะแห่งนี้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ แม้สถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในชุมชน ก็ไม่สามารถทำลายขวัญและกำลังใจของครู และนักเรียนที่นี่ได้ ทุกคนที่ปอเนาะแห่งนี้ยังคงมุ่งมั่น พัฒนาการเรียนการสอน เพื่อสร้างเยาวชนให้เป็นคนดี มีวินัย มีคุณธรรมและจริยธรรมที่งดงาม และยังคงเป็นปอเนาะที่เข้าไปมีส่วนร่วม ในการส่งเสริมและสร้างความสัมพันธ์อันดีให้เกิดขึ้นในชุมชนอีกด้วยค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้เราจะไปฟังเรื่องราวชีวิตความเป็นอยู่ของนักเรียน โรงเรียนวัฒนธรรมอิสลามพ่อมิ่ง หรือปอเนาะพ่อมิ่งแห่งนี้ จากคุณมาริสาสมาแห หรือกะเราะ นักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่นบ้านพ่อมิ่ง และประธานสภานักเรียนปอเนาะแห่งนี้กันค่ะ
ผู้ฟังคะเมื่อวานเราได้รับฟังเสียงของบาบออิบรอฮิมผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนวัฒนธรรมอิสลามพ่อมิ่งเขาได้พูดถึงความโดดเด่นของปอเนาะแห่งนี้และการสูญเสียของเด็กนักเรียนปอเนาะทำให้ครูโต๊ะครูและนักเรียนทุกคนต่างก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ถึงอย่างไรก็ตามเหตุการณ์ความไม่สงบเหล่านี้ไม่ได้สร้างให้นักเรียนที่อยู่เกิดความหวาดกลัวแต่อย่างไร นั้นเป็นเพราะว่านักเรียนทุกคนมีความศรัทธาต่ออัลลอฮ์ที่แท้จริง เพื่อเป็นการยืนยันกะเราะขอให้ท่านผู้ฟังทุกคนไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของเด็กนักเรียนปอเนาะพ่อมิ่งได้กล่าวถึงการเป็นอยู่และการศึกษาของเด็กนักเรียนปอเนาะแห่งนี้ โดยมีคุณอัศรารัตการันเป็นผู้ช่วยวิจัยเป็นผู้สัมภาษณ์น้องมัสตูรอปะดอตัวแทนนักเรียนโรงเรียนวัฒนธรรมอิสลามพ่อมิ่งค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะตอนนี้ดิฉันก็อยู่ที่โรงเรียนวัฒนธรรมอิสลามพ่อมิ่งนะคะมาสัมภาษณ์ประธานสภานักเรียนฝ่ายหญิงนะคะน้องมัสตุรอค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
ชื่ออะไรคะ
นางสาวมัสตุรอปะดอค่ะ
เรียนอยู่ชั้นไหนแล้วคะ
ปัจจุบันเรียนศาสนาอยู่ชั้น 10 สามัญเรียนจบแล้วปีที่แล้วค่ะ
มาจากจังหวัดไหนคะ
หนูเป็นคนปัตตานีโดยกำเนิดค่ะ มาจากอำเภอยะหริ่งค่ะ
มาเรียนที่นี่กี่ปีแล้วคะ
ถ้ารับโดยรวมแล้วก็7 ปีกับปีนี้ค่ะ
คิดว่าปอเนาะดั้งเดิมแบบพ่อมิ่งเนี่ยแตกต่างจากปอเนาะอื่นอย่างไรคะ
คิดว่าแตกต่างค่ะ คือที่นี่นักเรียนทุกคนจะประจำอยู่ที่โรงเรียน นักเรียนประมาณ 2,506 คนรวมชายหญิงแล้ว เราจะกลับบ้านเดือนละครั้งเท่านั้น และเราจะกลับไปอยู่บ้านแค่ 3 วันเท่านั้นเอง แล้วเราจะมาเรียนอยู่ที่นี่ และในแต่ละวันที่เราเรียนอยู่ เราทำกิจกรรมอะไรหลาย ๆ อย่างร่วมกัน เหมือนกับว่าเราอาศัยอยู่ เราปกครองด้วยความเป็นพี่น้องกัน เราปกครองด้วยการแบ่งเป็นเขตแต่ละเขต โดยจะมีผู้นำเขตแต่ละเขตเหมือนกับที่เราปกครองตามความเป็นจริงที่บ้านของเรา และการปกครองแบบนี้จะช่วยส่งเสริมเราให้รู้จักการวางตัวเป็นผู้ตามหรือเป็นผู้นำที่ดีได้ค่ะ
สิ่งที่ประทับใจอื่นๆล่ะคะเกี่ยวกับพ่อมิ่งมีอะไรอีกบ้างคะ
ก็มีความประทับใจอะไรหลายๆอย่าง คือว่าโรงเรียนของเรามีการพัฒนาไปด้านหน้า แต่ว่าเราก็ไม่เคยลืมว่าเรามาจากไหน เราเป็นอะไร เคยเป็นยังไง เราไม่เคยลืม แต่ในการที่เรารักษาความเป็นเรา เราก็มีการพัฒนา ไม่ใช่ว่าเรารักษาความเป็นตัวเองแล้วเราล้าหลัง เราไม่ได้ทำแบบนั้น เรารักษาความเป็นตัวเราเอง แต่เราก็พัฒนาไปให้ทันโลกเหมือนกันค่ะ
มาช่วง 4-5 ปีนี้นะคะก็เกิดสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่หลายครั้งนะคะน้องมัสตูรอคิดว่ากลัวไหมคะหรือว่าคิดจะย้ายโรงเรียนอะไรอย่างนี้ไหมคะ
สำหรับตัวดิฉันเองคิดว่ามันไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเพราะไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วก็ไม่คิดว่าจะย้ายที่โรงเรียน ดิฉันจะออกจากโรงเรียนนี้ก็ต่อเมื่อดิฉันเรียนจบชั้น 10 ค่ะ
คิดว่าสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นเนี่ยมีผลกระทบยังไงบ้างต่อการเรียนแล้วก็ความเป็นอยู่ของเพื่อนๆนักเรียนที่นี่ค่ะ
สำหรับตัวดิฉันคิดว่าไม่มีอะไร แต่ถ้าหากว่ามองโดยรวมแล้วมันก็ต้องส่งผลกระทบต่อทุกคนอย่างแน่นอน อย่างเช่น เวลาที่จะทำอะไรก็คือจะต้องมีความระมัดระวัง เราไม่ค่อยจะเป็นอิสระเหมือนแต่ก่อน คือจะทำอะไรจะไปไหน เราก็ต้องดูแลความปลอดภัยของตัวเอง ระมัดระวังความปลอดภัยของคนรอบข้างของเราจะทำอะไรก็ต้องคิดหน้าหลัง คือไม่บุ้มบ้ามทำอะไรตามใจตัวเองค่ะ
อย่างนี้น้องมัสตูรอยังอยู่ชั้น 10 แล้วนะคะปีหน้าก็จบแล้วจะไปทำอะไรต่อคะ
สำหรับตัวดิฉันคิดว่าเมื่อเรียนจบแล้วดิฉันก็จะไปเรียนต่อที่ประเทศอียิปต์ถ้าเป็นไปได้ก็จะไปเรียนต่อเพราะดิฉันคิดว่าการศึกษามันไม่มีที่สิ้นสุดแม้ว่าเราจะเรียนจบขั้นนี้แล้วเราจะยังต้องเรียนต่อไป เพื่อเพิ่มความรู้ให้กับตัวของเราเองค่ะ ดิฉันคิดว่าความการศึกษาแค่ชั้น 10 ยังไม่พอสำหรับดิฉันต้องการเรียนต่ออีกค่ะ
จะไปเรียนต่อด้านไหนคะ
ถ้าหากว่าไปเรียนต่อที่ประเทศอียิปต์ก็อยากจะเรียนต่อในด้านศาสนาค่ะ
ถ้าเรียนจบแล้วคิดว่าจะเอาความรู้ที่ได้มาทำอะไรที่บ้านเราคะ
อยากจะเผยแพร่ความถูกต้องในหลักการศาสนาอิสลาม ปัจจุบันนี้มีหลายคนที่เข้าใจศาสนาอิสลามผิด ถ้าเป็นไปได้เมื่อเรียนจบก็อยากจะมาเผยแพร่ อยากจะให้ทุกคนได้รู้ว่าศาสนาอิสลามนั้นไม่ได้เป็นอะไรอย่างที่ทุกคนคิด ก็คือเหมือนกับว่าหลายคนมักจะคิดว่าศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่นิยมความรุนแรง แต่ในความเป็นจริงแล้วศาสนาอิสลามคือศาสนาที่รักษาสันติภาพของทุกๆคนเอาไว้ค่ะ
ตาซ่าไหมคะ
ก็ถ้าเป็นไปได้อยากจะเป็นค่ะ เพราะว่าอุสตาซะห์ก็คือมีส่วนร่วมที่มีบทบาทสำคัญต่อการที่จะพัฒนาบุคลากรต่อไปถ้าหากว่าได้เป็นอุสตาซะห์ที่มีคุณภาพแล้วนักศึกษาที่เราดูแลต่อไปเนี่ยเราสอนเนี่ยก็จะเป็นบุคลากรที่ดีที่มีคุณภาพเขาสามารถที่จะนำศาสนาไปเผยแพร่ให้คนอื่นได้รู้ว่าความเป็นจริงแล้วศาสนาอิสลามดียังไงค่ะ
คุณผู้ฟังคะนี่คืออีกหนึ่งเมล็ดพันธุ์นะคะ เสียงของผู้หญิงนะคะ ประธานสภานักเรียนฝ่ายหญิงโรงเรียนวัฒนธรรมอิสลามพ่อมิ่งค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างของเยาวชนที่คิดดีและทำดีค่ะ
ค่ะนั่นเป็นเสียงการให้สัมภาษณ์ของน้องมัสตูรอปะดอ ซึ่งเขาเป็นตัวแทนหรือเป็นประธานของนักเรียนฝ่ายหญิง จากการที่ได้ฟังคำสัมภาษณ์ คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะรับรู้ได้ และก็รับทราบว่าเด็กปอเนาะพ่อมิ่งนั้นเขามีความใฝ่ฝันสูง และมีความเชื่อมั่นในตนเองสูง และมีความชื่นชมที่เขาได้มาเรียนณโรงเรียนวัฒนธรรมอิสลามแห่งนี้ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าไม่ว่าใครก็ตามที่มีโอกาสมาเรียนตรงนี้โดยเฉพาะโรงเรียนวัฒนธรรมอิสลามพ่อมิ่งถือว่ามีความโชคดีของเด็กคนนั้น เพราะโรงเรียนวัฒนธรรมอิสลามพ่อมิ่ง สิ่งแรกที่เขาให้ความรู้กับนักเรียนก็คือเรื่องศาสนา คือจะมีการขัดเกลาจิตใจเด็กๆทุกคน ให้นักเรียนทุกคนนั้นมีความศรัทธาในอัลลอฮ์อย่างแท้จริงค่ะ
คุณผู้ฟังคะ นั่นก็เป็นเสียงของคุณมาริสาสมาแหหรือกะเราะนักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่นบ้านพ่อมิ่งค่ะ คุณผู้ฟังจะเห็นนะคะว่าปอเนาะพ่อมิ่ง หรือโรงเรียนวัฒนธรรมอิสลามพ่อมิ่งแห่งนี้ มีระบบการบริหารจัดการและการปกครองที่ดีค่ะ เป็นปอเนาะที่ได้สร้างเยาวชนให้เป็นคนดี มีความรู้ ความสามารถ มีวินัย มีคุณธรรม และจริยธรรม จนผู้ที่จบการศึกษาจากปอเนาะแห่งนี้ หลายคนสามารถไปเรียนต่อระดับสูงขึ้นในต่างประเทศ เพื่อจะได้นำความรู้ที่ได้กลับมาพัฒนาประเทศของเราต่อไปค่ะ เหมือนดั่งเช่นน้องมัสตูรอ ประธานนักเรียนฝ่ายหญิง ที่เธอมีความใฝ่ฝันที่จะไปเรียนต่อยังประเทศอียิปต์เพื่อจะได้นำความรู้ที่ได้นั้นกลับมาพัฒนาบ้านของเราค่ะ รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ ขอเป็นกำลังใจให้แก่ครู และนักเรียนปอเนาะพ่อมิ่ง โรงเรียนที่แม้อยู่ท่ามกลางสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้น แต่ก็ยังคงมุ่งมั่น สร้างและส่งเสริมเยาวชน ให้มีความรู้และเป็นคนดีของสังคมค่ะ สำหรับในตอนต่อไป เราจะไปพูดคุยกับนักเรียนจากโรงเรียนปอเนาะพ่อมิ่งกันต่อค่ะ ว่าปอเนาะแห่งนี้ นอกจากจะมีนักเรียนจาก 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้มาเรียนแล้ว ยังมีนักเรียนจากภาคใต้ตอนบน ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดกระบี่ พังงา ภูเก็ต หลายคนค่ะ มาเรียนที่ปอเนาะพ่อมิ่งแห่งนี้ เราจะไปฟังกันค่ะว่าทำไมเขาถึงมาเรียนไกลถึงปอเนาะพ่อมิ่ง ที่นี่มีอะไรดีและโดดเด่น ติดตามรับฟังให้ได้นะคะในตอนต่อไป สำหรับวันนี้รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ ดิฉันอัศรา รัตการัน และคุณมาริสา สมาแห นักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่นบ้านพ่อมิ่งต้องลาไปก่อน ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะ
รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ สะท้อนเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ ผ่านมุมมองของผู้หญิงนักวิจัย สนใจติชมรายการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 073 336 490 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้